ถามว่ากุศลธรรมมีสันดานต่างกันให้สำเร็จประโยชน์อันเดียวหรือ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินจึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้าผู้ประกอบด้วยปรีชา อิเมธัมมาอันว่ากุศลธรรมทั้งหลายนี้ มีสันดานต่างๆกัน ให้สำเร็จซึ่งประโยชน์อันเดียวกันหรือ พระนาคเสนถวายพระพรว่า กระนั้นแหละมหาบพิตร ธรรมทั้งหลายมีสันดานต่างกัน ให้สำเร็จประโยชน์อันเดียวแล้วฆ่าเสียซึ่งกิเลสด้วยขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร จึงนิมนต์ให้พระนาคเสนกระทำอุปมา พระนาคเสนผู้ปรีชาก็กระทำอุปมาอุปไมยว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานประดุจเสนาจตุรงค์แห่งองค์สมเด็จบรมกษัตริย์อันยกไปปราบปัจจามิตรหมู่อรินทรราชอันราวี ฝ่ายจตุรงคเสนาทั้งสี่คือ เสนาช้างเสนาม้าเสนารถเสนาบทบาทเปล่าเหล่านี้ต่างกัน กระทำสงครามได้อันเดียว คือชนะศึกอันเดียว แล้วก็ฆ่าเสียซึ่งหมู่ปัจจามิตรทั้งหลายนั้น ยะถามีครุวนาฉันใด กุศลธรรมทั้งหลายนี้ไซ มีสันดานต่างกัน มีลักษณะต่างกัน ให้สำเร็จประโยชน์เดียวกัน แล้วฆ่าเสียซึ่งกิเลสทั้งหลายให้ปลาย อุปไมยเหมือนจตุรงคเสนี มีสันดานต่างกัน ชนะสงครามอันเดียว แล้วฆ่าเสียซึ่งข้าศึกนั้น พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ ทรงฟังก็โสมนัสตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้ สมควรแล้ว นานาเอกกิจจกรณปัญหาเป็นคำรบสิบห้า จบเท่านี้ ปฐโมวโคโสลสะปัญโห แสดงมาด้วยปฐมวรรค มีปัญหาสิบหกปัญหานับวัญจนะปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเข้าด้วย จึงเป็นสิบหกปัญหาจบเท่านี้ จบปฐมวรรค